สวัสดีค่ะเอาก่อนเลย
สวัสดีค่ะ อ่ะ พี่ทอยนะคะ
พี่ฟ้าค่ะ พอเพนประเสริฐศิลป์ค่ะ พี่ทอยอะไรนะคะ
ทำพี่ทอยทันพรมนตรีศรีศักดิ์ค่ะ เราทำ Paper Plane มาด้วยกันสิบปีแล้ว
สิบปีแล้ว เย้
ก็รู้สึกว่าตัดสินใจไม่ผิดค่ะที่มาเรียนที่สตูนี้เพราะว่าแบบทุกคนมี passion มากแล้วก็ให้คำแนะนำดีมากๆเลยค่ะพี่ๆก็แบบดูแลดีมากๆเลย สตูดิโอ Paper Plane เหมือนแบบบ้านเลยค่ะก็เวลามาก็คือไม่เครียดเลยแล้วทุกคนก็แบบอยู่กันเหมือนครอบครัวมากๆ
เชื่อว่าแบบ มันมีความสวยในตัวเองอะ ไม่จำเป็นต้องแบบ เหมือนใครอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบเป็นเหมือนจริงอย่างเงี้ยเชื่อว่าแบบลายเส้นของแต่ละคนอะมีความพิเศษอยู่ในตัวเองบางคนอาจจะแบบโดดเด่นในเรื่องของสีเนาะบางคนอาจจะโดดเด่นในเรื่องของลายเส้นบางคนอาจจะโดดเด่นในเรื่องของความคิด ซึ่งศิลปะมันค่อนข้างที่จะกว้าง เป็นเหมือนสวน สวนดอกไม้ หรือว่าสวนสวนหย่อมอันนึงอะที่มันมีดอกไม้หรือว่าต้นไม้หรือว่าพืชหลายชนิด
ทางผู้ปกครองเองทั้งตัวน้องเองอ่ะคาดหวังที่อยากจะเข้าคณะ ที่อยากเข้าให้ได้อันนั้นคือความคาดหวังของเขาที่มีไว้กับเราแต่สิ่งที่ทำให้เราแตกต่างจากที่อื่นมากขึ้นเลยอ่ะคือเราไม่ได้จบแค่นั้นเราลึกไปถึงแบบเรื่องสุขภาพจิตใจว่าแบบสภาพจิตใจเขาพร้อมไหม ไปถึงเรื่องเป้าหมายไปถึงเรื่อง marketing ไปถึงเรื่องแบบ entrepreneurship ที่เขาสามารถแบบ เรียนสาขาดีไซน์ได้แล้วสามารถมีช่องทางมีลู่ทางในการหาเงินในอนาคตได้
เรารู้สึกว่าเหมือนที่นี่เขาไม่ได้บอกว่า what to do อะแต่มันเป็นการให้เรา reflect ตัวเองนั่นแหละว่าเราชอบอะไรสนใจอะไร แล้วก็เราไม่ต้องตามกระแสโลกไม่ต้องตามเทรนด์ไม่ต้อง สนใจว่างานนี้มันจะขายได้ไหม แต่เราว่า core หลักๆเลยคือเราต้องการอะไรอะอันนี้คือสิ่งสำคัญมากในการ develop ซึ่ง ถึงตอนนี้เราก็ยังมี core value นี้อยู่ที่ทำให้เราทำงานผลงานต่อไปได้อะไรเงี้ยค่ะ
การเป็นศิลปินมันไม่ได้แค่เราเรียนแล้วเราจบอะบางทีเราต้องมีการทำงานร่วมกับคนอื่นด้วย ศิลปินต้องการจะปริ้นงานเนี่ย ศิลปินก็ต้องเข้าใจว่าโอเค รูปแบบการพิมพ์เป็นยังไง ซึ่งในความเข้าใจของเราเราคิดว่า Paper Plane อะคือเหมือนเป็น knowledge ที่สร้างตรงนั้นเพื่อให้ศิลปินอะเอาไปต่อยอด หรือว่าเด็กๆไปต่อยอดอีกที ใช่ครับ
ที่นี่เป็นที่ที่ค่อนข้างเปลี่ยนชีวิตพี่แบบเป็นจุดเริ่มต้นเลย แล้วมันทำให้พี่เป็นตัวของตัวเองมากขึ้น เจอ เจอตัวเอง เจอผู้คนที่ inspire ทุกคนมีความ friendly ทุกคนสนิทกันมาก ถ้าสั้นๆก็คิดว่าอยากจะขอบคุณที่ได้มีโอกาสได้จอยกับที่ Paper Plane แหละ เพราะว่าถ้าไม่มีที่นี่ก็คงไม่มีพี่ในวันนี้แล้วกันอืม
ตลอด สิบ ปีที่ทำมาคุณค่าของน้องๆ แต่ละคนก็พิเศษไม่เหมือนกันเลย สิ่งที่ได้เรียนรู้เลยคือในฐานะการเป็นครูเนาะหรือในในในฐานะการเป็น Paper Plane อะเราจะฟูมฟักหรือ support เด็กกลุ่มนี้ยังไง แบบเด็กนักออกแบบ ที่เขามีทั้งแบบ feeling อารมณ์ emotion ต่างๆ ที่มัน มันอาจจะเยอะแล้วมันไม่รู้จะอธิบายออกมายังไงอะค่ะ เราเป็นเหมือนบ้านเป็นเหมือน บ้านหลังที่สองเนอะเราไม่จำเป็นต้องคลอดลูกคนนั้นออกมา แต่เราแบบเรามี extended family ที่แบบใหญ่มาก ที่แบบมีความชอบเดียวกัน มีความพยายามที่จะเข้าใจแล้วแบบสื่อสารกันอะมันเป็นเหมือน sandbox ที่ทุกคนแบบผิดพลาดได้ แต่เรายังรู้ว่าเออเรายังรักกันอยู่นะ แล้วเราจะ support กันไปถึงตรงเนี้ยเลยเลยรู้สึกว่าไม่ว่ามันจะกี่ปีเนาะตราบใดที่ยังมีชีวิตอยู่ก็อยากจะส่งเสริมแล้วก็เขาเรียกอะไรให้ทุกคนให้น้องๆนะคะ ได้เจอ life purpose ของตัวเองเพราะทุกคนแบบมีความแตกต่างแน่นอนอยู่แล้ว แต่เราจะเอาความพิเศษของแต่ละคนเนี้ยส่งต่อไปให้คนทั้งโลกนี้ได้ยังไงอะค่ะก็ยินดีแล้วก็รู้สึก อุ่นใจว่าเออเรามีครอบครัวที่ใหญ่มากนะในสิบปีที่ผ่านมา
Paper Plane เก่งมากเนาะ
จริง